นาคาหรืองูผีหรือเซนเซย่าหรือแก้วหน้าม้ากันแน่วะนี่นั่นแหละครับหัวข้อคลิปของผู้ที่เรียกตัวเองว่าผู้ดำรงความเป็นธรรมซึ่งความยุติธรรมว่างๆไปตัดแว่นสายตาใหม่บ้างก็ได้นะครับอย่าดูถูกความเชื่อของคนอื่นเพียงเพราะตนไม่เชื่ออย่าทำลายความหวังคนอื่นเพียงเพราะตนคิดว่าไร้สาระเพราะความเชื่อนี่แหละคือพลังจิตอย่างหนึ่งที่จะทำให้แต่ละคนเดินทางไปสู่ความสำเร็จความเชื่อมั่นและความศรัทธาของคนเราไม่เหมือนกันหลายคนเชื่อว่าพญานาคมีอยู่จริงเชื่อว่าเทวดามีอยู่จริงเชื่อว่าบุญบาปมีอยู่จริงแม้กระทั่งคุณก็คงจะเชื่อในสิ่งเหล่านี้เช่นเดียวกันพญานาคและเทวดามีหลายชั้นและอยู่ใกล้มนุษย์ยังมีอารมณ์กิเลสเหมือนมนุษย์พญานาคและเทวดาที่มีสัมมาทิฏฐิจะชอบฟังเสียงสวดมนต์ชอบอนุโมทนาบุญชอบกลิ่นหอมที่ไหนมีสิ่งเหล่านี้ที่นั่นจะมีเทวดาและพญานาคอย่าทำลายศรัทธาของคนอื่นอย่าดูถูกความศรัทธาของคนอื่นสังเกตได้ไม่ยากนิสัยของคนที่ชอบดูถูกคนอื่นคนเหล่านี้เป็นคนที่เอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งมองคนที่คิดต่างจากเขาเป็นคนโง่ไปเสียทั้งหมดและมักจะให้ราคากับคนสอพอที่เอออกับเขาโดยไม่ได้คิดไม่ได้ไตร่ตรองอะไรเลยทำให้เขาหลงลำพองยึดมั่นถือมั่นกับชุดความคิดบิดเบี้ยวโดยที่ไม่เฉลียวใจว่าตนเองต่างหากที่เป็นคนที่เข้าใจผิดๆมาโดยตลอดการมั่นใจในสิ่งผิดๆเป็นระยะเวลาอันยาวนานท่ามกลางเสียงเชียร์ของคนอ่อนด้อยทางความคิดมันก็ทำให้หลงตัวเองเผลอทะนงคิดว่าตนเองเป็นคนฉลาดคนเหล่านี้เป็นคนที่ไม่ยอมเปิดรับมุมมองอะไรใหม่ๆไม่ชอบเรียนรู้อะไรด้วยตนเองยึดมั่นถือมั่นกับชุดความรู้ที่เคยเรียนมาเมื่อนานมาแล้วยึดติดกับวิธีการเดิมๆที่เคยทำให้ตนเองประสบความสำเร็จในอดีตคือชุดความรู้เดิมๆมันไม่ใช่ว่าผิดหรอกมันอาจจะถูกแต่มันถูกในอดีตแต่มันไม่ถูกอีกต่อไปแล้วในปัจจุบันและมันอาจจะยิ่งผิดมากขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับอนาคตถ้าคุณเป็นคนที่ยึดติดกับความรู้เดิมๆความสำเร็จเก่าๆแบบลืมหูลืมตาจนตามโลกใบนี้ไม่ทันเวลาที่คุณฟังแนวคิดอะไรใหม่ๆที่คุณไม่เข้าใจ คุณก็อาจด่วนพิพากษาว่าคนที่พูดเสนอแนวคิดใหม่ๆนั้นเป็นคนโง่เขากำลังพูดเรื่องโง่ๆอยู่ก็ได้ทั้งที่จริงๆแล้วสิ่งที่เขากำลังพูดอยู่สิ่งที่เขากำลังทำมันอยู่มันเป็นความรู้ที่ทันสมัยกว่าสิ่งที่คุณรู้เพียงแต่คุณไม่มีสติปัญญาที่มากพอที่จะฟังสิ่งที่เขาพูดได้เข้าใจก็เท่านั้นเองจำไว้นะครับชัยพลคนที่ฉลาดและเก่งจริงๆจะไปใส่ใจกับคำพูดค่อนขอดคำดูถูกหรือเสียงหัวเราะเยาะของคนที่ด้อยสติปัญญาทำไมกันถ้ามัวแต่แคร์พฤติกรรมแย่ๆของพวกเขาเหล่านั้นนั่นก็เท่ากับว่าเรายอมรับว่าตัวเองเป็นคนห่วยอย่างที่เขาดูถูกคนที่มีความสามารถที่แท้จริงต้องพิจารณาได้ว่าอะไรเป็นความคิดต่างที่มีคุณค่าและเราควรจะต้องฉุกคิดรับฟังว่าอะไรเป็นคำค่อนขอดที่เราไม่ควรไปให้ราคาอะไรเป็นความคิดเห็นสนับสนุนที่เราสามารถนำไปขยายผลได้หากดูเพียงแค่ผิวเผินมันอาจจะสะท้อนในชั้นแรกว่าคนที่ด้อยสติปัญญามักจะมีนิสัยชอบดูถูกคนอื่นซึ่งมันก็จริงอยู่บ้างแต่ถ้าเรามองให้ลึกไปอีกขั้นหนึ่งว่าคนที่ใส่ใจกับคำดูถูกและเสียงหัวเราะเยาะของคนอื่นจนไม่ยอมลงมือทำอะไรต่อให้คนคนนั้นมีสติปัญญามันก็ไม่มีความหมายและมันก็สมควรแล้วที่จะถูกคนห่วยๆเขาดูถูกเอาจริงไหมครับชัยพล